เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการขอโอโหสิกรรมที่คนเวลาทําบุญทาทานหรือสวดมนต์จะต้องขอโอโหสิกรรมทุกครั้งแต่อยากทราบว่าในความเป็นจริงแล้วเราให้โอโหสิกรรมได้ไหมมันมีผลไหมต้องขอไหมแล้วถ้าเป็นมนุษย์กับมนุษย์ขอโอโหสิกรรมกับมนุษย์เทวดามนุษย์กับผีอะไรอย่างนี้โอโหสิกรรมมีผลไหมกับอีกเรื่องหนึง่งคือเดี๋ยวทีละเรื่องทีทลนะเรื่อง,งเอาเรื่องนี้ก่อนค่ะเรื่องนี้ก็ยาวแล้วแต่เอาสั้นๆพอ เดี๋ยวเวลาจะรุ่งเลยเอโหสิกรรมเนี่ยมันไม่มีโดยพุทธวจนะเนี่ยนะอโหสิแปลว่าได้มีได้เป็นนะเอโกสาวะกานังสันนิปาโตอโหสิมีการประชุมกันในหมู่สาวกเนี่ยหนึ่งครั้งได้มีได้เป็นอโหสิเนี่ยมีการประชุมกันของสาวกหนึ่งครั้งคือหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป ได้เป็นก,กษัตริย์โดยชาติได้เป็นพราหมณ์โดยชาตินี่ใช้อโหสิดัง <c oughs> นั้นเราใช้คําว่าอาโหสิผิดมาไปใช้ตามสาวกพาสิทธ์พระเจ้าใช้คําว่าอาภัยอภัยทานอาเวรทานอาภยปาปชาทานทานคือการให้อภัยทานคือการไม่พยาบาททานคือการไม่เบียดเบียนขณะที่โยมมีความพยาบาทโยมมีความเบียดเบียนโยม,มยยไม่ให้ทาน โยมไม่มีทานคือการให้นะแล้วยโมไม่มีการให้อภัยอภัยทานนะอันนี้คือคือทานอันหนึ่งนะที่เป็นนามธรรมแล้วสูงขึ้นใหม่ระดับหนึ่งละเห็นไหมอันเนี้ยไม่เรียกโอโหสินะมีผลไหมมีผลนะนั้นมีผลอยู่ที่คนคนนั้นเนี่ยให้อภัยไหมแต่ไอ้คนที่เราไปผูกเวรจองเวรเนี่ย นะหรือที่เขาอาฆาตเราปลูกเวรเราอาฆาตเราเขาอาจจะไม่อภัยไม่อภัยาประชาทานให้เราได้นะไม่ละก,การผูกพยาบาทไม่ละก,การผูกเวรกับเราก็ได้นั่นมันเรื่องของเขาไม่ต้องไปขอใช่ไหมคะไม่ต้องไปขอขอ,ขอแล้วใครจะให้ล่ะขอเข้ามากับผีหรือว่าบรรพุรุตตาแล้วใครจะให้ล่ะ,ละ,ละเขาจะมารับรู้ยมเหรอ เขาไปเป็นเปลยวิสยัยไปเป็นเทวดาไปเป็นสันหลกเขาจะมารับรู้อะไรกับเราการขอของเรามีความหมายไหมมันก็เป็นการบนบานบนบวงสวงไปอะไรไปเลื่อยเปื่อยไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราขอแล้วใครเป็นคนโดนบันดาลเดี๋ยวก็ไปเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลก็ไปอีกใช่ไหมอ่า ไปขอให้เทพจัดการให้ด้วยนะให้เขาอโหัวสีให้สันให้เขาอภัยให้สันผิดอีกใช่ไหมไม่ต้องสนใจเลยยังไม่ต้องสนใจแค่เราแค่เรามันต้องเริ่มจากเราเนี่ยให้อภัยก็จะนะส่วนเขาไม่ให้มันเรื่องของเขาเป็นเรื่องของตัวเราเป็นหลักใช่ไหมเรื่องของแต่ละคนเป็นหลักเลยนะถ้าเขาไม่ให้อภัยไม่ให้การผูกเวรไม่ให้การผูกพยาบาท อกุศสลกรรมเกิดขึ้นแก่เขาพระเจ้าไม่ให้อกุศลกรรมเกิดขึ้นแก่คนคนนั้นดังนั้นถ้าโยมเนี่ยให้อภัยทานอากุศลไม่เกิดขึ้นกกบโยมโยมก็ไม่ต้องคิดถึงสิ่งใดําเหลืถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปกักลงไปในเรื่องใดที่กังวลอยู่แต่ให้คนเนี้ยอืมจะพยาบาทให้คนเนี้ยจะทําลายให้คนนี้มันให้พังพินาศจิตโยมก็ต้ฝังอยู่นี้เป็นอนุสัยเป็นอาสวะใช่ไหมอ่า เดี๋ยวต้องไปด่ามันเดี๋ยวต้องไปแก้แค้นมันโยมจะวนอยู่กับเรื่องนี้นี่คือนรกกาเนาิดสารเปลวิสัยกายโยมแต่ทาลายปุ๊บโยมยังคิดเรื่องนี้โยมก็ไปอบายทันทีเข้าใจไหมอัตภาพโยมก็จะได้ตรงนั้นซึ่งโยมว่าคนส่วนใหญ่เป็นไหมเป็นพู้เจ้าจึงบอกมนุษย์ตายแล้วเนี่ยลงนรกกาเนาิดสารเปลวิสัยเท่าดินในมหาปตาพีไอ้ที่หลุดมาเหลือมนุษย์หรือเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บนิดเดียว นั้นเรื่องของการให้อภัยคือเราเราทําฝ่ายเราพระพุทธเจ้าให้อภัยเทวทัตแต่เทวทัตก็ไม่ให้อภัยพระพุทธเจ้ายังผูกพยาบาทก็เป็นเรื่องของเทวทัตเป็นถึงพระพุทธเจ้าไปแก้อะไรเทวทัตได้ไหมก็ไม่ได้ถ้ามันเหตุปัจจัยไม่พอทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ร่ำสอนภิกษุเทวทัตก็ฟังอยู่แต่ก็ไม่ค่ายไม่ค่อยเข้านะอ่าอย่างเนี้ นั้นคนก็มาถามผู้เจ้าไงแล้พผู้เจ้าเนี่ยสอนเก่งเนี่ยทาให้คนหลุดพ้นทั้งโลกได้ไหมหรือครึ่งโลกหรือหนึ่งในสามของโลกผู้เจ้าก็นิ่งเพราะผู้เจ้าก็มองเห็นอยู่แล้วว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีทุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้างอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างก็เปรียบเหมือนบัวสามเหล่าอยู่แล้วถูกต้องไหมอันนั้นเข้าใจนะเรื่องอภัยไม่ต้องสนใจนะเราทําเองได้แผ่เมตตาอภัยทานได้แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องคนอื่น ต้องกังวลเรื่องคนอื่นใช่ว่าเขาจะให้อภยัยเราไหมตัดไปเลยเรื่องของเขา<ม>อากุศลมรเขาต้อง<ส>น,นั่ง<ด>อุทิศบุญใช้แผ่เมตตาเป็นการเจริญเมตตาใช่นนะแค่นั้นเอง